วันนี้เรามาทำเต่าเดินกันและแน่นอนคลิปนี้จะมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับ คือเวอร์ชันตัดต่อน้อย จะเป็นเวอร์ชันที่ค่อยๆทำไปจนเสร็จทั้งตัวนะครับ กับเวอร์ชันนี้ที่เป็นเวอร์ชันแบบสั้นกระชับ หากใครดูเวอร์ชันนี้แล้วไม่เข้าใจก็ดูตรงรายละเอียดใต้คลิปได้นะครับ จะแปะเวอร์ชันตัดต่อน้อยเอาไว้ให้นะ ในคลิปนี้เราจะใช้ After Effects กันบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพเต่าที่ผมเตรียมไว้เนี่ยผมวาดใน Illust นะ แล้วก็แบ่งส่วนเอาไว้ตาม layer แบบนี้ ต่อมาเข้ามาใน After Effects คลิกขวาตรง Panel Project เลือก Import ไฟล์ แล้วเลือกไฟล์ Illust ที่เราเตรียมไว้นะครับ พอเลือกเสร็จจะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมาแบบนี้ ในช่องด้านบนให้เป็นคำว่า Composition ตัว Animation เต่าของผมนะครับ มันจะวนอยู่ที่ประมาณ สาม วินาที ดังนั้นให้คลิกขวาที่ไฟล์เต่าของเรา และเลือก Composition Setting และปรับ Duration ตรงนี้ไว้เป็น สาม นะครับ ต่อมาดับเบิลคลิกที่ Compose เต่าของเราเพื่อมาเตรียมทำแอนิเมชันกัน จะเห็นว่าภายในแบ่ง layer ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเหมือนใน Illust ที่เราเตรียมไว้เลย ผมทำการแปลงให้ภาพใน layer เนี่ยกลายเป็น Compose เหมือนกันนะ โดยการคลิกขวาที่ layer และเลือก Pre-Compose ทำแบบนี้กับทุก layer เลยนะครับ ที่เหลือเรามาทำแอนิเมชันด้านในในแต่ละส่วนกันนะครับ ตัวอย่างเนี่ยผมจะทำจากขาซ้ายของเต่าก่อนนะ ดับเบิลคลิกขาหน้าซ้ายของเต่า จะเห็นว่าพื้นที่ทำงานมันเล็กนิดเดียว ดังนั้นเราจะต้องทำการขยายกันก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาที่ Compose ของขาหน้าซ้าย และเลือก Composition Setting แล้วแก้ด้านกว้างด้านสูง ให้ใหญ่พอที่เราจะใช้งาน โดยอย่าลืมดูด้านล่างตรงนี้จะต้องเป็น สาม วินาทีเหมือนกันนะครับ เลื่อนเท้าเต่ามาไว้ข้างหน้า และเลือกเครื่องมือ Puppet Position ทำการปักจุดลงไปที่ขาเต่า ในตัวอย่างผมปักไป แปด จุดนะครับ แล้วมาดูที่ Mesh Deform กด Shift ที่คีย์บอร์ด และเลือก Puppet Pin ทั้ง แปด จุดที่เราปักไว้นะครับ เลื่อนไทม์ไลน์มาเฟรมหลังสุดเลย แล้วกดใส่ keyframe เพื่อใส่ keyframe ทั้ง แปด จุดพร้อมกันนะครับ และเลื่อนมาตรงกลางประมาณวินาทีครึ่ง ใส่ keyframe อีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะทำขาเต่าเนี่ยให้มันเลื่อนมาข้างหลังตอนวินาทีนี้นะครับ และเลื่อนมาตรง สอง วินิดๆ ใส่ keyframe อีกครั้งหนึ่ง ในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำขาเต่ายกขึ้นมานะครับ กลับมาตรงที่ หนึ่ง วิครึ่งที่เราทำการปัก keyframe ไว้แล้วนะครับ ใช้เครื่องมือ Puppet ปรับจุดให้ขาเต่าของเราเนี่ยมันดูเหมือนกับกำลังเลื่อนมาที่ข้างหลัง แล้วมาตรงที่ สอง วินาทีนิดๆนะครับที่เราปัก keyframe ไว้ทำการปรับขาเต่าให้ดูเหมือนว่ามันกำลังยกขาเพื่อกำลังจะก้าวไปข้างหน้า แล้วลองเล่นดู เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่ Compose เต่า และทำการเลื่อนขาหน้าซ้ายของเต่าเนี่ยกลับมาที่ตำแหน่งที่เราต้องการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะทำแบบนี้กับทุกส่วนของเต่าเลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้เต่าเดินสวยๆแล้วครับ ดูแล้วสงสัยตรงไหนเนี่ยอยากดูคลิปแบบตัดต่อน้อย ผมก็จะแปะไว้ที่ตรงรายละเอียดใต้คลิปนะครับ แต่หากอยากได้การ์ตูนแอนิเมชันสวยๆ เกมดีๆ อย่าลืมติดต่อใจดีโปรเจกต์กันได้นะครับ สงสัยทำแล้วติดขัดอะไรก็มาสอบถามได้ที่แฟนเพจใจดีโปรเจกต์กันได้นะครับ คลิปนี้สอนโดยพี่แบงค์ใจดีนะ ส่วนในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย